ทงคัตสึที่ติดใจออนที่สุดในตอนแนะนำร้านนี้เลยทงคัตสึอาโอกิสายหมูทอดแบบต้นตำรับญี่ปุ่นแท้ๆ
ขอนี้ กิ
เรื่องคุณภาพหมูยกให้เป็น number one เกล็ดขนมปังแบบกรอบๆเนื้อหมูก็คือหนานุ่มฉ่ำของเขาคือเนื้อสีชมพูผ่านกรรมวิธีที่สุกแล้วนะห้ามดราม่าเด็ดขาดกับซอสทงคัตสึนะมันโคตรดีอะเนี่ยออนสั่งเป็นเซตสันนอกพิเศษกับข้าวญี่ปุ่นฮอกไกโดข้าวคือดีมีความเหนียวนุ่มร้อนๆแบบเนี้ยบอกเลยว่าหุงใหม่ทุกหม้อนะจ๊ะตัวเนื้อสันนอก
ชุบแป้ง ส่วน เอกลักษณ์ ผ่านกรรม แล้วจิ้มกับ อย่างอันเนี้ย มาพร้อม เม็ด หนึบ ส่วนจ๊ะ
balance ระหว่างเนื้อกับไขมันคือดีมากกับวาซาบิดองและโชยุเป็น
มาก
combo ที่ดีเหมือนกันจากเนี้ยใครที่ชอบแกงกะหรี่เขาก็มีด้วยเซตเลยเสิร์ฟพร้อมกับสันในพรีเมียมกะหรี่ลองกินแล้วคือเข้มข้นไม่เลี่ยนกลิ่นคือหอมมากเนี่ยกินคู่กับเนื้อสันในตอนแรกคิดว่าจะฝืดคอเนื้อสันในบอกเลยว่าไม่แห้งแล้วก็ยังฉ่ำอยู่ด้วยเกลือคืออร่อยมากเกลือ Himalayan Black Himalayan แล้วก็
กันนะ มาเป็น แกง แล้ว และ แต่นะ จิ้มกับ มีทั้ง
sea salt ประเดิมด้วย
ก็เลยขอไป
Black Himalayan เพราะไม่เคยกินเกลือที่มีความแปลกมีกลิ่นกำมะถันอยู่ที่มันแปลกใหม่ออนก็ต้องขอลองซะหน่อยว่าหมูทอดดีไม่ว่าเกลือหรือซอสก็อร่อยหมดใครที่ชอบกุ้งโอ้โห
เป็น อะไรอยู่ เป็น ส่วน
ต้องโดนใจแน่ๆเพราะว่าใหญ่มากเสือเนื้อเด้งๆเลยสำหรับออนนี่คือตัวเดียวคืออิ่มมากคุ้มเหมือนใครที่นี่มีน้ำสลัดถึง
กุ้งลาย สำ ที่ไม่
สาม แบบด้วยกันงาที่เข้มข้นสุดๆยูซุคือกลิ่นหอมมากสลัดบ๊วยที่ออนชอบสดชื่นมากยังไม่หมดนะออนยังสั่งไอติมมากินเพิ่ม
น้ำสลัด น้ำสลัด และน้ำมาก เฮ้ย
Japan Peach and Lemon จัดไปอีกหนึ่งมาตามออนได้เลยนะ
อีก ถ้วย
สาขาใหม่เปิดที่ One Bangkok ชั้น สามคัตสึอาโอกิ
ทง